สิทธิขั้นพื้นฐานในการที่เราจะสื่อสารกับผู้คน โดยที่เราไม่ละเมิดสิทธิใครค่ะ
ทุกคนมี หน้าที่มีบทบาทมีความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติ ในทุกวิชาชีพอย่างเท่าเทียมกัน
สารคดี Someone หนึ่งในหลาย ตอนหน้าที่ในสิทธิ สิทธิในหน้าที่ วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ เก้าโมงครึ่ง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะรณรงค์อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเราอาจจะตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ แต่ด้วยความที่ณตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย มันไปอยู่ในเวอร์ชั่นของออนไลน์
คนเนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าสื่อพัฒนาแต่คนไม่พัฒนาไม่ทันสื่อก็อาจจะมีผลเสียเยอะต่อสังคม
สารคดี Someone หนึ่งในหลาย ตอนพหุสังคมออนไลน์ วันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมนี้ เก้าโมงครึ่ง